สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ขู่สุคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวรพลอีสานบ้านโนน คลิปนี้พี่น้องเอาบรรยากาศแต่ละมื้อของผู้ขาพี่น้อง มื้อนี้มาให้มาหน้าเนาะ มายามตรงพี่น้อง ยามตรงนะครับ หาปูหาปลาไปแกงใส่ผัก ผักอยู่ไฮอยู่หน้ากระไรพี่น้องอยู่บ้านก็มีนะครับ โดยเฉพาะดอกแค่พี่น้องมื้อนี้ก็สิ มายามตรงยามตรงแล้วก็สิกลับพี่น้องบรรยากาศเอาบรรยากาศยามตรงอยู่หน้ามาฝากพี่ตอนน้อง ไปเมืองคลิปวิถีชีวิตง่ายๆใช้ชีวิตง่าย ของวรพลอีสานบ้านโน้นน้ำกันพี่น้อง เดี๋ยวไปเมืองพี่น้องว่าผมสิพยายามตรงสีมานหรือบ่มานครับมาหอดตรงแล้วพี่น้องจะได้ป่าบ่ไปรุ่นน้ำกันพี่น้อง ก่อนสิรุ่นเอาป่าอยู่ตรงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องวรพลอีสานบ้านโน้นเด้อพี่น้อง พอได้ค่าข้าวต้มขนมให้ลูกให้หลาน นะครับพี่น้องและเมืองบรรยากาศนะครับยามตรงน้ำกันพี่น้อง เอา นะครับชีวิตแต่ละมื้อมื้อนี้ก็มายามตรงอยู่หน้าพี่น้อง ออกกำลังเขียว นะครับ มื้อนี้มายามตรงอ่า ตรงหัวแหละพี่น้องพุ่น พี่น้องสิมานบ่มื้อนี้ นะครับ สิได้หยังบ่ ครับพี่น้อง ยกมือกันพี่น้อง บ่มีมือกล่องพี่น้องเอ้ย บ่ได้มือจับมาน้ำพร้อม ลืมข้าว นะครับมานา ลืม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  ขาตั้งกล้องกับบ่ได้มานำ พี่น้องเอ้ย ปวดหัวก็อดเอาแน่เด้อ ครับมือ ป่าในตรงนี้บ่ ครับมีป่ายังไงล่ะพี่น้อง โอ้ได้อยู่พี่น้องได้อยู่ ครับมันมายามตรง ครับ ป่าไปแล้วพี่น้อง ครับ น้อง ลืม โอ้ยบ่มีลูกมือพี่น้องนี่นี่ มันได้ป่าพี่น้อง ยังบังเบิด เนาะ เนี่ย หาพี่น้องมายามตรงพี่น้อง มันมายามตรงพี่น้อง เช้าเก็บดอกแค่โอ้มองแรงเก็บดอกแค่เช้านี่ยามตรง ว่าได้อยู่ได้กินพี่น้อง หาอยู่หากินตามฤดูกาล นะครับ นี่ก็หลาย เนี่ยหลายครับพี่น้องนี่กันเนี่ย พี่น้อง ได้ก็ได้หลายมัน บ่มานไปเลยพี่น้องโอ้ยกล้องผู้ขา พี่น้อง พี่น้องเอ้ยมายามก็ได้
เก็บดอกแคไปแกงใส่ผักแล้วพี่น้องบัดนี้ นะครับ ปลาก็ไปยามมาแล้วเก็บดอกแคไปแกงใส่ ปลา